สวัสดีครับอยู่กับ Mobile Legends นะครับอยู่กับช่วงคุณขอมาเราจัดให้นะครับก็อยู่กับบาร์มอนนะครับน้อง Red off ห้าหกเจ็ดแปดนะครับพิมพ์เข้ามาว่าขอคุณขอมา เราจัดให้บาร์มอนแท้ง ออกของตามนี้เลยพี่หนึ่งชุดเกราะใบมีดสองกษัตริย์กระหายเลือดสามรองเท้านักรบสี่หมวกคำสาปห้าปีศาจจุติหกอมตะ skill ปะทะใช้ยอมแพ้ อ่ะโอเคจัดไปครับชอบเหมือนกันครับบอกเกียร์มาให้เรียบร้อยครับพี่ก็จัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าเอารองเท้านักรบมาเป็นแรกพี่คิดว่ารองเท้านักรบควรจะมีไว้วิ่งก่อนนะครับ แต่อ่ะ ในเมื่อน้องเขาอยากได้แบบนี้จัดแบบนี้เฮ้ยแต่จริงๆถ้าจัดแบบนี้นี่ไม่ต้องออกรองเท้านักรบเลยก็ได้นะ <laughs> โอเคครับโอเคครับ จัดตามที่ขอดีกว่านะครับ อ่ะ เข้าแหลงให้ด้วย บาร์มอนนี่เป็นตัวที่เล่นไม่เป็นเลยครับ ดูฮีโร่ตัวโปรดครับ <laughs> อยู่ตัวหน้าเลยคือบาร์มอนเนี่ยเป็นตัวที่พี่เล่นขึ้นตำนานมาครั้งแรกกับซีซั่นแรกเลยครับก็คือพี่เล่นมามาทันเล่นซีซั่นแรกนะ แล้วก็จับบาร์มอนเพราะว่าตอนนั้นก็ยังไม่มีฮีโร่เยอะแบบนี้นะครับ นี่แทบครบทุกตัวแล้ว ขาดแฟนนี่นะครับบอกแล้วครับเราจะซื้อแฟนนี่ตัวสุดท้ายนะครับ เซต emblem ใช้เป็นตัวนี้แล้วกันครับเลือดเยอะๆหน่อยครับ จะเดินเลนไหนก็เรื่องมึงอะ <laughs> เอาจริงๆควรออกรองเท้านักรบก่อนนะครับเพราะว่าหนึ่งถูกเพิ่มป้องกันนะครับแล้วก็วิ่งเร็วไว้วิ่งไล่ช่วงต้นเกมนะครับ เนี่ยเห็นปะอย่างที่บอกครับไม่ค่อยมีคนอยากจะเล่นแท้งกันครับส่วนมากจะเล่นกันแต่ตัวยิงแล้วตัวยิงโคตรเยอะเลยครับเนี่ยเอามาทำไมครับตัวยิงสามตัวนะครับ ก็ทีมเรามีบาร์มอนนะครับมีมีอาร์มีเฟย่ามีมอสคาร์ฟแล้วก็มีไลลาครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยบาร์มอนแฟนนี่ยูโดลามอสคาร์ฟไลลาเห็นปะฝั่งตรงข้ามก็ตัวยิงสองตัวนะครับแต่ว่าเขายังมีนักเวทติดมาตัวหนึ่งครับ บาร์มอนของเขาไม่รู้เป็น tank หรือ damage แต่ว่าบาร์มอนเดี๋ยวนี้แท้งเยอะนะครับ damage น้อยครับ
Mobile Legends!
แต่ก็มีแหละ ส่วนตัวพี่เล่น
Five
ตอนที่พี่เล่นขึ้น rank พี่ก็เล่น damage นะ
Smash them! All troops deployed!
บาร์มอนนี่ข้อดีของเขาก็คือการเคลียร์ creep นะครับ
Retreat!
บาร์มอนเคลียร์ creep โหดมากถอยหลังส้นตีนเลยมึงเอา แม่งมาถึงถอยหลังมี skill ถีบเพื่อนตัวเองเปล่าวะ มึงใช้ rune เป็นคนเดียวหรือไง อย่างที่บอกครับ rune เนี่ยมันสำคัญกับทุกฮีโร่ครับ เพราะว่าลด cooldown ยี่สิบครับ ยิ่งสายโจมตีตอนนี้ต้องบอกเลยว่าแทบจะแย่ง rune กันเลยครับ ทำไมถึงบอกว่าสายสายสายต้องแย่ง rune กัน เนื่องจากตอนนี้ item ลด cooldown หลายๆอันโดนปรับลดนะครับ มันก็จะ cooldown ไม่เต็ม สี่สิบ แล้ว กว่าจะได้เต็ม สี่สิบ นี่ก็ยากอยู่ครับ นี่ได้ชุดเกราะมาสองตัวแล้วครับ ก็ช่วงต้นเกมเราก็ไม่ไปไหนเราก็ปั่นเข้าไปครับ กดยอมแพ้ใส่มัน นี่เนี่ย โดนไลลาครับ ไม่โดนบาร์มอนครับ แต่ก็กดไปครับ อย่างที่บอกครับ ช่วงต้นเกม อยู่ได้ครับ เพราะเรายืนเลนเราก็ไม่ได้วิ่งไปไหนไกลบ้างครับ แต่ว่าจังหวะวิ่งไล่มันจะได้ช้าไง เราก็รอไปเรื่อยครับ ข้อดีของบาร์มอนคือการที่เขาไม่มีมานานะครับ ก็ขอบคุณน้องเลดออฟด้วยนะครับ ที่คอมเมนต์เข้ามา นี่อาจจะเป็นคอมเมนต์แรกเลยมั้งที่ระบุชัดเจนว่าให้ใช้เกียร์อะไรนะครับ เพราะปกติก็จะไม่ค่อยได้ระบุกัน ตามใจพี่อะไรประมาณนี้ ก็ใครอยากร่วมสนุกนะครับ ก็คอมเมนต์ต่อใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ว่าอยากให้เล่นตัวอะไรครับ คุณสมบัติของชุดเกราะใบมีดเนี่ยคือการสะท้อนการสะท้อนการโจมตี basic นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ คือการโจมตีธรรมดานี่แหละ เขาจะสะท้อน damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ขย้ำดิ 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 โอ้โห โดน ulti สวน ได้มาหนึ่ง assist ครับ แต่ก็ตายครับ ตบบาร์มอนครับ ช่วยเฟย่าตบบาร์มอนไปสวน ulti กันไปครับ แต่เราโดน ulti ไลลา วิ่งขึ้นไปใหม่ครับ พุ่งพุ่งไป เฟย่าไปเลนกลางครับ เหมือนจะเอามอสคาร์ครับ กระโดดไปมอสคาร์โยกหลบครับ ยังก็มีตาวิเศษใช่ไหม ก็มองเห็นใน map อะ <laughs> มองเห็นใน map แล้วก็คำนวณเอา ไลลามาอีกแล้วครับ นี่ครับ ไม่มีรองเท้ามันจะเป็นอย่างนี้ครับ มันจะวิ่งไล่ได้ช้าครับ อย่างที่พี่บอกบ่อยๆครับ รองเท้านี่เป็นไอเทมสำคัญชิ้นหนึ่งเลยครับ ซึ่งบาร์มอนเนี่ยถ้าไม่มีเขาเรียกอะไร ถ้าไม่ถ้าไม่มีคนมายุ่งวุ่นวายนะตบ ulti ไปเลยครับฆ่า creep ครับ <laughs> นี่เฟย่าฆ่าตายไปแล้ว เราใกล้เลเวลหกแล้วครับ ยังไม่ได้ชุดเกราะใบมีดเลยครับ ด้วยความเอื่อยครับ บามอนมันตบทำไมเนี่ย นี่ไงซ้ำเข้าไปสิบามอน เห็นปะ มันตามใครเขาไม่ทันครับ ปั่นครับปั่นครับเฟย่าไม่มาอีกครับเรามีชุดเกราะใบมีดแล้วครับเราไม่กลัวไลลายิงธรรมดาครับ
Turret has been destroyed.
ดักครับโดนมอสครับ ชิบหายแล้วจะโดนบามอนเอาเนี่ย นั่นไง ดีเจนเลือดแทบไม่ทันเลย คือกลัวบามอน ulti ครับ ถอยก่อนดีกว่าครับเพราะว่าเฟย่าเขาก็ถอยไปแล้วครับ ulti เราใกล้มาแล้วด้วยอีกเจ็ดวิครับ รอจังหวะครับเผื่อได้ครับ อย่างไลลาเราไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ครับ นี่ครับ item regen เลือดครับ อย่างที่บอกครับบามอนคุณสมบัติของเขาคือการฆ่า creep แล้วเพิ่มเลือดตัวเองครับ เดี๋ยวเราก็ฆ่า creep หาเลือดไปเรื่อยครับ ตีเช้ากับเฟย่าไม่ได้เลือดอีก บามอนมาข้างหลังครับเหมือนเห็นครับ นั่นไง สังคมมันอยู่ยากอย่างเงี้ยแหละ <laughs> มันต้องบวกแล้วบามอนเนี่ยมันต้องบวกแล้ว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  ตบก่อนได้เปรียบเว้ยมาเลย โอ้โหโดนเต็มเต็มเฟย่าเอาเอาเอาเข้าไปกระแทกอีกหาเรื่องตายนี่หว่า ไลลายิงโดนสะท้อนครับไลลาเจ็บอยู่ครับบามอนเข้ามาครับโอ้ยมีคนช่วยปาเรามาให้ครับ ไปแล้วใครจะให้ค่าเรา กลับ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  น่าสงสารเขานะ โดนล้อมหน้าล้อมหลังเลยครับเมื่อกี้ แต่ว่าสายนี้ถึกอยู่แล้วครับแต่อย่างที่บอกครับมันยังเดินช้าอยู่ครับรอให้มีรองเท้านักรบก่อนครับ นี่เราออกตามคอนเซปต์รายการครับ <laughs> ออกตามคอนเซปต์รายการก็ได้ด้วยนะ โอ้อีกเยอะเลยอ่ะอีกเยอะเลยกว่าจะได้ไอเนี่ยครับ กษัตริย์กระหายเลือดนะครับ แฟนนี่ครับลงไปด้านล่างครับลงไปกับยูโดลาครับมีมอสคราฟด้วย นี่ดีกว่าครับเหมือนมีคนจะเอาครับ น้องไลลาครับ จะได้หาเงินไวๆด้วย นี่เนี่ย ตบคูครับว่าบามอนเป็นคนฆ่าครับ ลงมาด้านล่างก่อนครับหาเงินก่อน เงินน้อยแล้วทำอะไรไม่ได้ครับ จะได้มีรองเท้าครับ หาตังค์ซื้อรองเท้าครับ ดันคลิปไปเรื่อยครับ เพราะว่าแทงก็ยังวิ่งตามใครไม่ได้อ้าวอ้าวแฟนนี่แฟนนี่ยืนนิ่งครับเสร็จโจรครับ ตีมันเลยครับโอ้ยหวดครับหวดเข้าไปหวดเข้าไปก่อนมันจะรู้ตัวครับต้องรีบฆ่ามันก่อนครับ <laughs> ของฟรีมีที่เนี่ยแหละ สงสัยเน็ตหมดนะครับ อะไรล่ะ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 เข้าปะล่ะเข้าปะล่ะเข้าปะล่ะ เข้าปะล่ะ กดยอมแพ้ใส่มันนี่มันไส้ห้าร้อยเจ็บปะล่ะ มองหน้ามองหน้ามองหน้าตบเข้าไปดิมาดิ เจ็บปะล่ะเอายิงมาดิยิงมาดิแน่จริงยิงมาเออยิงมาแน่จริงยิงมามาดิมาดิ มาดิเอาดิเอาดิเจ็บปะล่ะเจ็บปะล่ะเจ็บปะล่ะ ใครเจ็บกว่ากันมาดิเอามา เอาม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 า <laughs> โดนสะท้อนตายนะครับ ปั่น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  ไม่มีรองเท้าจะวิ่งหนีใครได้วะเนี่ย <laughs> ได้รองเท้าแล้วครับได้รองเท้าแล้ว เดี๋ยวก่อนเถอะเดี๋ยวก่อนเถอะ บอกแล้วครับ คือไอเทมน้องที่น้องก็เซตมามันก็ดีอยู่แหละแต่ว่าควรจะเอารองเท้าไว้หน้าสุดนะครับเพราะว่าบาร์มอนเนี่ยก็ไว้วิ่งไล่นะครับเน้นวิ่งไล่นะครับ แต่อย่างที่บอกครับเขาเขียนมางี้ก็เล่นตามมันอย่างนี้ครับ เกียร์นี้ถึกอยู่แล้วครับถึกแน่นอนครับ แต่พี่พี่น้ำแข็งครอบงำมากกว่า ทำไมถึงบอกว่าชอบน้ำแข็งครอบงำมากกว่าเพราะว่าน้ำแข็งครอบงำนะครับจะมีลด cooldown สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับแล้วก็ลด speed การเดินของศัตรูใน ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดการโจมตี ของศัตรูลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งมันช่วยกับสายแท้งได้เยอะกว่านะครับ อาจจะเยอะกว่าเกาะจุติด้วยซ้ำครับ เพราะว่าเกาะจุติเนี่ยก็เป็นการลด damage ใช่ไหม อ้าวสวยครับใส่เลยครับ ไลลาครับเป้าหมายครับ เล่นไลลาครับ ไปไหนครับ โอ้โห โดนมอสครับปลา ลาโลกเลยครับ เอานะ เราใกล้ได้รองเท้าแล้วนะ <laughs> มาแล้วครับรองเท้านักรบนะครับก็คุณสมบัติบวกป้องกันยี่สิบสองนะครับแล้วก็บวกเคลื่อนไหวสี่สิบนะครับแล้วก็รับการโจมตีเบสิกเนี่ยการเคลื่อนไหวอ่าป้องกันก็จะเพิ่มขึ้นอีกครับ ยี่สิบสองถือว่าเยอะนะครับกับราคาแค่ไม่กี่ร้อยครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว สายแท้งอย่างเราจะรออยู่ได้ไงครับต้องวิ่งขึ้นไปก่อนเลยครับโอ้โห บามอนฝั่งตรงข้ามครับตบซะยู่ไปเลยครับ ตบครับไปหนึ่งศพก่อนครับบามอนครับบามอนเข้ามาจะเอาครับเราถือครับเราให้สามเลยครับ เอาเอาเอา โอ้โหอะไรกันนักหนาแล้วพวกนี้เนี่ยแล้วไม่มีใครเข้ามา สงสารเลยครับ ทีมหายไปไหนหมดก็ไม่รู้ โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ทีมใต้หาหมดครับ <laughs> โอ้ น่าสงสารเขานะ อยู่กลางดงดงตีนอยู่คนเดียว
Our turret is under attack.
รอเกิดครับรอเกิดครับสกอร์เจ็ดต่อสิบหกครับแล้วก็ป้อมเนี่ยเราเสียไปเยอะเหมือนกันครับฝั่งตรงข้ามเราก็ได้ป้อมมาเยอะเหมือนกันพอๆกันครับเนี่ย เราเสียป้อมนี้ไปก็พอๆกันครับ รอเกิดรอเกิดครับรอหมวกคำสาปครับเราจะแทงได้เยอะกว่านี้ครับแต่เข้าถึงตัวยากมากเลยเห็นปะ แต่ก็ยังว่าครับสเต็ปจริงๆแล้วมันก็แล้วแต่ชอบนะครับ อย่างพี่พี่อาจจะชอบจู่โจมหรือสั่นไหวเลยครับกระโดดเข้าไปใส่เลยครับ นี่อย่างเงี้ยมันก็จะช้านิดนึงครับ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมียูโดลาครับมีนักเวทครับฝั่งเราไม่มีเลยครับ นี่ฝั่งข้ามฝั่งตรงข้ามฆ่าเต่าไปอีกแล้วแฟนนี่ครับ นี่ครับมีมอสครับยูโดลาวิ่งมาเห็นปะ คือคือคือน่ากลัวตรงยูโดลาครับอย่างที่บอกครับตรงกลางน่าจะโดนแล้วล่ะ ปั่นเลย อยากเจอไลลายิง บามอนก็ได้ครับเนี่ย เออหวดเข้าไปเลยครับ กระแทกมันเข้าไปครับ ตบมันก่อนครับมันจะได้ตายหนึ่งชีวิตก่อนครับ ปั่นมันครับเฟย่าไม่โดดอ่ะ เฟย่าโดดคุยกับคีบอีกโอ้ไลลาอยู่ข้างหลังนี่ฆ่ามัน ข้าจะปั่นดักหน้าไว้ ได้แล้วครับได้ไลลามาครับมอสคาร์ฟครับมอสคาร์ฟมาดิมาดิ มาดิกลัวที่ไหนอะ มาดิปั่นเข้าไปไปช่วยก่อนครับแฟนนี่ครับ แฟนนี่ครับแฟนนี่แฟนนี่แฟนนี่ทำไมครับแฟนนี่เรียบร้อยครับเจอเฟย่าฆ่าครับมีบามอนมาครับเมื่อกี้บามอนมารอดชีวิตกลับไปได้ครับ มาเดบามอน ดันขึ้นไป มอสคาร์ฟเราไม่กลัวเลยครับนี่ยืนยืนให้ยิงเลยมอสคาร์ฟเนี่ยมองหน้าตบด้วยตบด้วยมาเด้ มองหน้าเหรอนี่ครับมีพวกมาช่วยเลยครับ ตึบครับแทงไว้ครับแทงไว้ครับ ไล่ตีครับปั่นครับปั่นครับปั่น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 ตามยันในบ้านครับ ก็คุณสมบัติของกษัตริย์กระหายเลือดเด้งนะครับเมื่อกี้โอ้ยโอ้ยยูโดลาครับ มาแล้วหัวแตกแน่นอนโอ้ย ดีนะว่ายังถึกอยู่ มาหมวกคำสาปกันเวทแล้วครับ โอ้กลับก่อนครับนี่ดีกว่าครับไลลาครับไลลาครับมานี่ครับ พี่ยังไหวครับ ปั่นเลยครับ เอ จัดไหมไลลา เร็วๆยิงเร็วๆพี่ตบให้น้อง นี่ครับตบหลอดด้วยมือเปล่า กลับบ้านก่อนไม่ไหวแล้วเจ็บชิบหาย ฝั่งเราโดนอีกแล้วครับเลนล่างครับแฟนนี่กับมอสครับไล่โยกครับมีอาล่วงไปแล้วหนึ่งตัวครับวิ่งตามมาช่วยเพื่อนจะทันไหมเนี่ย โอ้แฟนนี่แม่งบินไวด้วยพี่มอสกูจะรอดไหมเนี่ย ไม่เป็นไรครับ โอ้โห ลาโลกไปแล้วครับเห็นแฟนนี่อยู่ในนี้ครับอู้ ทำไมเราบินไม่ได้เหมือนแฟนนี่นะโอ้ยโอ้ยไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วมั้งไม่ดีแล้วมั้ง แฟนนี่อะไรมึงมาดิ โอ้ ไลลาเราฆ่าไปครับแฟนนี่ไม่ตายครับเมื่อกี้เราตบไปนิดเดียวเอง บินมาให้ไลลายิงซะงั้น ไลลาเราโหดแล้วครับโอ้ย กูชมมึงโหดอยู่แป๊บเดียวมึงจะตายอีกแล้วเหรอ ต้องกลับอะบอกได้เลยว่าเจอยูโดลานี่เจ็บแน่นอนครับยูโดลาแพทนี้แม่งโหดร้ายครับเนี่ยครับไปยืนล่อล่อมันเดี๋ยวมันผ่านตีอีกหรอก โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโดนลาโลกนี่ไง <laughs> ซ่านะครับ ดูดูนอนหมดสภาพเลย น่าสงสารก่อนนะ คือถ้ากลับมันก็รอดนานแล้วนะ ไปล้อหลอกจนโดนนะ Farming farming ฟาร์มทำไมเหรอ นี่ครับทั้งสะท้อนนะครับทั้งหมวกคำสาปครับเด้งเลือดกันรัวๆครับ อันนี้เสื้อเกราะครับ การการโจมตี basic นะครับ โอ้วันนี้อากาศร้อนนะ วิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นไป ฟิวฟิวฟิวมีคนอยู่ในนี้ครับมีคนอยู่ในนี้ครับโอ้ย นึกว่าจะมีแค่หนึ่งพี่มาถึงสามถึงสี่เลยเหรอนี่ โอ้ยไปแล้วครับ ไม่ไหวจริงๆครับไม่ไหวจะเคลียร์ครับ มอสครับเราฆ่ามาครับ แล้วก็โอ้โอ้โอ้ ต้องถอยครับเฟย่าครับเหลือเฟย่าครับ เหลือเฟย่ากับไลลาแล้วก็แฟนนี่ครับ จริงๆเลือดเราพอมีครับเดี๋ยวเรายืนค้ำไว้ก่อนครับ อุไลลาแรงชิบหายเลยวะ มาดิมาดิโอ้ยมียูโดลาด้วยอ่ะ เจ็บอะเจ็บอะบอกเลยเจ็บยูโดลาแน่นอนมาดิ ตบแลกกันไปโอ้ย โอ้ไลลา ulti มาเต็มหลังเลยครับ
Our turret has been destroyed.
ป้อมแตกเลยดูดิ
Been destroyed.
เฟย่ากระโดดเข้าไปใส่ยูเดลาครับเรียบร้อยครับยูเดลา แรงจริงครับดูดิ
Turret is under attack.
ไลลาก็แรงครับ นี่ครับไลลามาวิ่งไล่ยิงแฟนนี่ครับแฟนนี่ต้องถอยไปครับ เจ็บครับเจ็บยูโดลาครับ โอ้กว่าจะได้ item แต่ละชิ้นนะ กอจุติอีกห้าร้อยสี่สิบครับ ด้านล่างมาอีกแล้วครับดันมาสองครับมีแฟนนี่ครับ มากันป้อมล่างก่อน เอา ตบไว้ครับ โอ้แฟนนี่
Lord resurrecting soon.
อะไรแล้วมีมีเกิดละห้าวเหรอ
Our turret is
โอ้ยมีไลลายิงอยู่ข้างหลังอ่ะ โอ้แฟนนี่ครับ มีอายิงทีสิวะ โอ้ เหนื่อยใจครับ <laughs> ไม่รู้จะไปทางไหนดี
Under attack. Our turret has been destroyed.
ไม่น่าจะรอดครับมอสคราฟในอีกสี่วิเกิดไลลาก็อีกสี่วิเกิดแต่ป้อมเราจะแตกหมดแล้วนะครับ
Turret has been destroyed. Enemy dominating. Our inhibitor turret is under attack.
แฟนนี่เขาก็เล่นดีด้วยครับดูสกอร์การฆ่าเห็นป่ะ ต้องบอกว่าแฟนนี่เขาบวกถึงครับ เขาช้อนตัวข้างหลังเราได้ไงแต่ของเราเนี่ยครับไม่มีอะไรไปช้อนตัวข้างหลังเลยครับ แล้วเขามียูโดลาคอย support อีกครับ เนี่ยเห็นป่ะไลลาเขาก็โดดไปหลังตลอดครับแล้วไม่มีใคร support ให้ครับ
Unstoppable. You have slain an
ตึม ตีมันเข้าไป ตีมันเข้าไปตีมันเข้าไปเห็นป่ะเห็นป่ะครับเราไม่มีใคร support ให้จริงๆครับพอเราวิ่งไปเนี่ยมันไม่มีคนตามครับ เฟย่าครับไปครับเฟย่าไปตายครับ หนึ่งต่อสิบทีมเวิร์ก มีอา เราออกเป็นอันนี้ก่อนดีกว่าครับออกเป็นเลือดก่อนครับ มาแล้วครับ แรงสามครับแรงสามอย่างที่บอกครับของเขามีนักเวทด้วยครับ เนี่ยยิงบ้านแล้วครับครับไม่กันนี่บ้านแตกแน่นอนครับ เราดูลงโดดโดดลงไปดูดิ ตึมหายไปกับฝุ่นเลยครับ ก็ดีฟีตนะครับ สะเทือนใจครับดาวหายไปครับเนี่ยครับดาวต้องเป็นสี่สิบเก้าครับห้าสิบมันเลขไม่สวยครับสี่สิบเก้าสวยกว่าครับ แถได้อีกนะก็ใครอยากร่วมสนุกนะครับอ่าร่วมสนุกกับคุณขอมาเราจัดให้นะครับก็คอมเมนต์ต่อใต้คลิปนี้เลยนะครับเนี่ยอย่างที่บอกครับแพ้ชนะพี่ไม่ได้สนใจหรอกครับเพราะว่าก็เล่นสนุกสนุกครับเป็นกิจกรรมร่วมกันระหว่างคนทำคลิปกับคนคอมเมนต์กับคนดูคลิปเออกับคนดูคลิป อย่าเรียกว่าคนคอมเมนต์นะก็เป็นกิจกรรมร่วมกันเฉยๆครับ ก็คอมเมนต์ต่อใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับว่าจะเอาแบบไหนออกแบบไหนนะครับ ถ้าสุ่มได้มาก็เล่นกันแบบนี้ครับโอเคครับสวัสดีครับผม